นะครับ เน้นนะครับตัวนี้ Bloom Taxonomy ไม่ใช่ เพียงแค่ ความรู้ความเข้าใจ การนำไปใช้การ วิเคราะห์สังเคราะห์การประเมิน แต่จะหมายถึง ความจำ remembering 1 2 understanding ความเข้าใจ 3 applying การประยุกต์ 4 analyzing การวิเคราะห์ E evaluating การประเมิน แล้วก็ ที่สำคัญคือ creating สร้างของใหม่ สร้างสรรค์ใหม่นะครับ ส่วนเนื้อหาสาระที่เป็นจิตพิสัย ก็จะต้องให้เวลาผู้เรียนไปพัฒนาและฝึกฝน ไม่สามารถจะทำให้ถึงเกณฑ์ระดับสูงได้ในห้องเรียน หรือในขณะที่เรียนนะครับ จึงอนุโลมให้ตั้งไว้ต่ำลง คือ 80-80 นะครับ หรือ 75-75 แต่ ไม่ควรตั้งต่ำกว่า 75-75 นะครับ เพราะเป็นระดับความพอใจต่ำสุด จึงไม่ควรตั้งเกณฑ์ไว้ต่ำกว่านี้ หากตั้งเกณฑ์ไว้เท่าใดก็มักได้ผลเท่านั้น นะครับดังจะเห็นได้จากกระบวนการเรียนการสอนของครูในปัจจุบัน ที่อาจารย์พูดถึงตอนนี้ก็ 40 ปีไปแล้ว 2520 แต่มันก็ยังใช้ได้ผลอยู่ ที่กำลังพูดตอนนี้มันเป็น 2567 ก็ยังใช้ได้ผล ได้กำหนดเกณฑ์โดยไม่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ นะส่วนมากจะเขียนไว้ ก็คือ0ถึง50 นั่นก็คือให้ประสิทธิภาพกระบวนการมีค่า0เพราะครูมักไม่มีเกณฑ์ในเวลาการให้งานหรือแบบฝึกหัด แก่นักเรียน ส่วนผลลัพธ์ ก็ให้ผ่านเกณฑ์คือ 50% ถือว่าถ้าเผื่อผ่าน 50% ถือว่าผ่าน เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในอดีต E1 E2 เท่ากับ0ต่อ50นะ ก็จึงปรากฏว่าคะแนนวิชาต่างของนักเรียนต่ำในทุกวิชา เช่นคะแนนภาษาไทยนักเรียนชั้นประถมปีที่ 4 โดยเฉลี่ยแต่ละปีเพียง 51% เท่านั้น โดยเฉพาะในช่วง 2565 เป็นต้นมาเนี่ย คะแนนที่เราดูจาก คะแนนจะเป็น O-NET N แล้วแต่ ทุกสาขาวิชาของ ชั้นประถมมัธยมนี้ตกหมดเลยครับ คำว่าตกนี้ไปยึดตามของฝรั่งคือ 60% แต่พี่ไทยตั้งไว้ 50% ก็เลยต่ำ เกือบทุกอัน นะครับ ทีนี้เราจะมาดู วิธีคำนวณ หาประสิทธิภาพนะครับ วิธีคำนวณหาประสิทธิภาพก็ทำได้2วิธีคือใช้สูตร และโดยการคำนวณธรรมดาถ้าใช้สูตร นะครับ ก็จะมี2สูตรคือสูตร E1 และสูตร E2 สูตร E1 ก็เท่ากับซิกมา x ผลรวมของคะแนนหารด้วยคะแนนเต็ม แล้วก็ หารด้วย ผลซิกมา x นะครับผลรวมคะแนนหารด้วยจำนวนนักเรียน n แล้วก็หารด้วยจำนวนเต็มคูณ100หรือ x bar ส่วน100คูณ100นะฮะนี่เป็น e1 e1 ก็คือประสิทธิภาพของกระบวนการซิกมา x คือคะแนนรวมของแบบฝึกหัด กิจกรรมหรืองานที่ให้ทำ นะครับส่วน a ก็คือ คะแนนเต็มของแบบฝึกหัดหรืองานทุกชิ้นรวมกัน ส่วน n คือจำนวนนักเรียน นะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรที่2เป็น e สูตร e 2นะครับ สูตร e 2นี้ก็คือ e 2ก็เท่ากับ sigma f นะครับหลายคนไปเปลี่ยนเป็น y ไม่ถูกต้องนะครับต้อง sigma f เพราะ f ตัวนี้มาจากคำว่า final นักวิชาเกินหลายคนก็ไปเปลี่ยนสูตรอาจารย์ยง จาก e 2 sigma a เป็น sigma y เพราะ e 1เป็น sigma x e 2ก็เลยเป็น sigma y ถือว่าไม่ถูกต้องและถือว่าเป็นการละเมิด ไม่ให้เกียรติผู้คิดนะครับ e 2เท่ากับ sigma f หารด้วยคะแนนเต็ม หารด้วยจำนวนนักเรียนแล้วก็หารด้วยคะแนนเต็ม ซิกมา f คือคะแนนรวมของผลลัพธ์หรือการประเมินหลังเรียน ส่วน b คือคะแนนเต็มของการประเมินสุดท้ายหรือหลังเรียน n ก็คือจำนวนผู้เรียนนะครับใช้ตามสูตรเนี่ยฮะ ถ้าใช้ตามสูตรนี้ก็เราสามารถจะหาค่า d e 2มาได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการทดสอบประสิทธิภาพหากตั้งเกณฑ์ไว้ นะหากตั้งเกณฑ์ไว้ สูงต่ำกว่าเกณฑ์ไม่เกิน 2.5% ก็ถือว่ายอมรับได้ นะครับ หากค่าที่ได้จากการทดสอบประสิทธิภาพ ต่ำกว่าเกณฑ์ คือต่ำกว่า 2.5 ต้องปรับปรุง และนำไปทดสอบประสิทธิภาพ ซ้ำ ทดสอบประสิทธิภาพ แบบ1 ต่อ 100ซ้ำจนกว่าจะถึงเกณฑ์ นะครับ ไม่ควรหยุดปรับปรุงและถือว่าบุกชุดการสอนไม่มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ทั้งไว้หรือจะไปลด เกณฑ์ลงก็ไม่ได้ หากสูงกว่าเกณฑ์ นะไม่เกินบวกลบ 2.5 สูงบวก 2.5 ไม่ใช่ลบ 2.5 ก็ยอมรับว่าสื่อและ ชุดการสอนมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ถ้าสูงกว่า นะก็ให้ปรับเกณฑ์ให้สูงขึ้นเช่นตั้งไว้ 80 80นะแต่ทดสอบภาคสนามคือ1 ต่อ 100ได้ 83.51 ต่อ 86.35 ก็ให้ปรับขึ้นเป็น 85 85 หรือถ้าได้ 89.51 ต่อ 91.35 ก็ให้ปรับเกณฑ์ขึ้นเป็น 90 90 ตามค่าประสิทธิภาพที่ทดสอบ ครับครับ ทีนี้ก็ ช่วงสุดท้ายก็เป็น เรื่อง การ ทำแบบฟอร์มเพื่อหาประสิทธิภาพก็เป็นแบบฟอร์มที่ดูจากภาพนะครับ ที่อยู่ใน PowerPoint นะครับ แล้วก็ออกมาตามนี้ แล้วก็คิดว่าจะจบ การทดสอบประสิทธิภาพลงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนครับขอบคุณครับ